สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวมาดามเจนค่ะ วันนี้จะชวนทำอาหารเจค่ะ ซึ่งเป็นทอดมันที่เหมือนกับทอดมันกุ้งเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมหลักก็จะมีเห็ดออรินจิและเต้าหู้ค่ะ และเต้าหู้จะเป็นเต้าหู้ขาวนะคะ นำเห็ดออรินจิมาล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำนะคะ เห็ดที่ใช้ประมาณสองขีดค่ะ สำหรับเห็ดออรินจิจัดได้ว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยนะคะ พอสับเห็ดเสร็จแล้วเราจะนำไปตำนะคะ พอตำเห็ดให้ละเอียดแล้ว ต่อไปเราจะนำเต้าหู้มาตำค่ะ เสร็จแล้วเราจะตักออกมาแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใช้ผ้าขาวบางบีบน้ำเห็ดออกให้หมดนะคะ เพราะถ้าไม่บีบน้ำออกจะทำให้เนยทอดมันแฉะได้ค่ะ ต่อไปก็เตรียมผสมได้เลยค่ะ ใส่เห็ดออรินจิที่เราตำไว้แล้วบีบน้ำออกแล้ว แล้วตามด้วยเต้าหู้ขาวค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่พริกไทยหนึ่งช้อนชา ตามด้วยซอสปรุงรสเจสองช้อนโต๊ะ และแป้งทอดกรอบ สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมแล้วคลุกเข้ากับเกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังเจก็มีขายค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วก็นำไปทอดได้เลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ควรทอดด้วยน้ำมันปาล์มค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ทอดให้เหลืองประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ย อร่อยฟินเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ